Kick.
Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการรถยนต์นะครับ โดย อี พี นะผมจะมาพูดถึงข้อมูลของรถยนต์จากค่าย Xpeng นะฮะ นั่นคือ Xpeng X เก้า รถ เอ็ม พี วี ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดหรูนะครับผมที่ชาร์จหนึ่งครั้งนะฮะวิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยสอง กิโลเมตร เตรียมเผยโฉมเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ที่จะมีขึ้นในปลายเดือนมีนาคมนี้นะฮะ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของรถยนต์รุ่นนี้ฝากท่านผู้ชมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป หลังจากที่ทาง เอ็ม จี ซี Asia นะฮะ หรือบริษัท Millennium Group Corporation Asia จำกัดมหาชน คว้าสิทธิผู้นำและจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการแบรนด์ไฟฟ้ารถยนต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทาง Xpeng ในประเทศไทยนะครับ ล่าสุดนะครับ เตรียมนำรถไฟฟ้านะผมเข้าร่วมจัดแสดงที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ที่จะมีขึ้นในช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ถึงนี้ จากข่าววงในเผยว่าจะมีทาง Xpeng จี หก และรถ เอ็ม พี วี สุดหรูอย่าง Xpeng X เก้า นะฮะสำหรับ Xpeng X เก้า นะฮะ ถูกเผยโฉมครั้งแรกที่เมืองจีนในปลายปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ตัวรถนะครับผมจะมาในรูปแบบของ เอ็ม พี วี ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบ สาม แถวเจ็ดที่นั่ง มีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนสองล้อหน้า และแบบ เอ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อนสี่ล้อ ในด้านงานดีไซน์นะครับ ได้รวบรวมทั้งศาสตร์การออกแบบ ให้หล่อรวมเข้ากับเทคโนโลยีได้อย่างกลมกลืน โดยทางผู้ผลิตเผยว่าเป็นสุนทรียศาสตร์ที่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี โดยรถยนต์รุ่นนี้นะผมมีความโดดเด่นในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ ด้านหน้านะผมจะมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบปิดทึบ ชุดไฟหน้าแบบแยกส่วนนะครับ โดยไฟ ดี อาร์ แอล นะครับ จะเป็นเส้นที่วางพาดอยู่ใต้ฝากระโปรงหน้า ขณะที่ชุดไฟส่องสว่างนะฮะ จะดีไซน์มาในรูปแบบทรงเรียวยาว ดูสอดรับกับเส้นสายตัวรถอย่างลงตัว ส่วนชายล่างด้านหน้านะครับ ออกแบบมาให้มีลวดลายคล้ายกับรังผึ้ง เส้นสายด้านข้างนะผมจะเน้นความเรียบง่าย เมื่อเปิดประตูนะผมจะเป็นแบบราบเรียบไปกับตัวรถ มาพร้อมกับประตูเปิดแบบบานสไลด์ไฟฟ้า นอกจากนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับล้ออัลลอยนะครับ ผมออกแบบลวดลายให้สอดรับกับระบบแอโรไดนามิกนะฮะ ซึ่งมีขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบ นิ้วด้านหลังคาของตัวรถนะฮะ ออกแบบให้แบนราบ กระจกบานท้ายนะครับผมมีขนาดใหญ่ ออกแบบมาให้โค้งรับกับตัวรถ มาพร้อมกับดีไซน์เป็นสปอยเลอร์หลังในตัว โดยงานดีไซน์โดยรวมทั้งหมดนะครับ ช่วยทำให้ตัวรถนะครับผมมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสองเจ็ด ซี จี เท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับ เมื่อเทียบกับขนาดของตัวรถที่มีมิติขนาดใหญ่ สำหรับมิติของตัวรถนะฮะ จะมีความยาวอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบสาม มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้ออยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร สำหรับงานออกแบบภายในนะ ผมจะเน้นความเรียบหรู เบาะที่นั่งนะ ผมจะเป็น สาม แถวเจ็ดที่นั่ง สองบวกสองบวกสาม นะครับ เบาะที่นั่งแถวที่สองนะ ผมจะเป็นแบบ Captain Seat ปรับเลื่อนด้วยไฟฟ้า ตัวเบาะที่นั่งนะฮะ จะได้รับการออกแบบโดยใช้หลักเดียวกันกับเก้าอี้ของนักบินอวกาศ ซึ่งทำให้การนั่งนั้นนะครับ เหมือนกับว่าอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนัก มาพร้อมกับที่รองน่อง นอกจากนั้นนะ ผมยังสามารถปรับเอนได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก องศา เพื่อให้ต่อชนกับเบาะแถวที่สาม ให้กลายเป็นโซฟาหรือเตียงนอนขนาดใหญ่ ขณะที่เบาะแถวที่สามนะครับ สามารถพับด้วยไฟฟ้าแบบกดเพียงครั้งเดียว โดยจะพับเบาะแบบราบเรียบนะครับ ให้กลายเป็นรถแบบสี่ที่นั่ง เพื่อให้มีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ ซึ่งเมื่อพับเบาะแล้วนะผมจะให้ความจุมากถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ลิตรเลยทีเดียวนะฮะ แผงแดชบอร์ดของคอนโซลหน้านะฮะ จะไม่มีปุ่มสั่งงานใดๆนะครับ มีเพียงหน้าจอแบบ Full แอล ซี ดี นะครับ ที่วางอยู่ด้านหลังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงวงรีขนาดใหญ่ มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลส่วนกลางนะครับผมที่มีขนาดใหญ่แบบลอยตัวนะฮะ ซึ่งให้ขนาดมาอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว มาพร้อมกับชิปเซ็ตหน่วยประมวลผลของ Snapdragon แปดสองเก้า นอกจากนั้นนะครับผมยังมีหน้าจอขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ นิ้ว ที่แขวนไว้อยู่บนเพดานหลังคา สามารถพับเก็บได้ รวมทั้งยังติดตั้งตู้เก็บความเย็นนะครับ ที่ด้านหลังคอนโซลกลางของเบาะคู่หน้า มีขนาดอยู่ที่ สิบจุดแปด ลิตร โดยสามารถตั้งอุณหภูมิได้นะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ถึงห้าสิบ องศา มาพร้อมกับระบบปรับอากาศแบบแยกส่วน ด้านคอนโซลกลางนะครับ ออกแบบมาให้มีเพียงแท่นชาร์จสมาร์ทโฟน ซึ่งสามารถวางชาร์จพร้อมกันได้ถึง สอง เครื่อง มาพร้อมกับช่องวางแก้วน้ำสองช่อง และที่วางเท้าแขนขนาดใหญ่ ด้านระบบความปลอดภัยและระบบความช่วยเหลือการขับขี่นะครับ จะมาพร้อมกับระบบการขับขี่แบบอัตโนมัติ และระบบ เอ ดี เอ เอส เอ็กซ์ เอ็น จี พี ฮีเสี่ยวผึง ได้รับการติดตั้งระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบเรียกรถผ่านแอปพลิเคชัน Xpeng X เก้า นะฮะ จะมีโครงสร้างตัวถังที่เป็นแบบอลูมิเนียมที่หล่อขึ้นรูปแบบทั้งคัน ถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม เอส ไอ ซี ในเรื่องของพละกำลังการขับเคลื่อนนะฮะ จะมีให้เลือกทั้งแบบมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว ที่วางอยู่ที่เพลาล้อคู่หน้านะฮะ ให้กำลัง สองร้อยสามสิบห้า กิโลวัตต์ หรือ สามร้อยสิบห้า แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ให้อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมในเวลาเพียง เจ็ดจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้น ด้านชุดแบตเตอรี่นะฮะ จะเป็นแบบลิเธียมเหล็กฟอสเฟตนะครับ หรือ แอล เอฟ พี มีให้เลือกสองขนาดความจุด้วยกันนะครับ ได้แก่ แปดสิบสี่จุดห้า กิโลวัตต์อาว ชาร์จไฟเต็มนะครับผมวิ่งในระยะทางไกลสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยสิบ กิโลเมตร และขนาด หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์อาว เมื่อชาร์จเต็มหนึ่งครั้งนะผมวิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยสอง กิโลเมตรนะครับส่วนในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ จะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ให้กำลังรวม สี่ร้อยเก้าสิบหก แรงม้า แรงบิด หกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมจะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด วินาที ความเร็วสูงสุดนะครับผมจะอยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาพร้อมชุดแบตเตอรี่แบบไตรภาคจาก ซี เอ แอล บี นะครับ มีความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์อาว ชาร์จไปเต็มหนึ่งครั้งนะผมสามารถวิ่งในระยะทางไกลสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร นอกจากนี้นะฮะในทุกรุ่นย่อยนะครับ รองรับการชาร์จไฟแบบ ดี ซี นะครับ ที่ชาร์จไฟเพียง สิบ นาทีนะครับผมวิ่งได้ไกล สามร้อย กิโลเมตรสำหรับระบบช่วงล่างของทาง Xpeng X เก้า นะฮะ ยังได้รับการติดตั้งกลไกบังคับเลี้ยวที่ล้อหลังนะครับ หรือเพลาล้อหลัง ที่หมายความว่าหากคุณหมุนล้อหน้านะครับ ล้อหลังก็จะสามารถหมุนได้เช่นกัน ดังนั้นนะครับผมเมื่อคุณเลี้ยวขวานะครับ ล้อหลังก็จะเลี้ยวขวาเล็กน้อยนะฮะ เพื่อช่วยเรื่องความคล่องตัวของรถ และยังเป็นรถยนต์คันแรกนะฮะ ที่ตั้งซอฟต์แวร์โดยสารนะครับ เอ็กซ์ โอ เอส เทียนใจนะครับของทาง Xpeng สำหรับราคาค่าตัวของ Xpeng X เก้า นะครับในประเทศจีนมีทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยนะครับ โดยจะออกมาเป็นคู่แข่งของทาง Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า Denza ดี เก้า และ เอ็ม จี Maxus เก้า นะฮะ มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสาม ถึง สองจุดหนึ่งสาม ล้านบาทนะครับ ในส่วนของสเปคเวอร์ชันที่จะนำเข้ามาโชว์ตัวในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้นะฮะ ทาง เอ็ม จี ซี Asia นะครับ ยังไม่เปิดเผยข้อมูลออกมานะครับ มีข่าวลือแค่เพียงว่าจะนำ Xpeng X เก้า นะครับผมมาโชว์ตัวที่งานมอเตอร์โชว์เท่านั้น นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ Xpeng X เก้า นะครับ รถ เอ็ม พี วี ไฟฟ้าสุดหรูนะครับ จากค่าย Xpeng นั่นเองนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย